วันนี้ได้ชวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งกรมชลประทาน กรมเจ้าท่า สำนักงานปภจังหวัด แล้วก็หลายหน่วยงานนะครับ ทางเทศบาลท่านท่านนายกเทศมนตรีนคร เชียงรายก็มา เพื่อที่จะได้สำรวจว่าวันปัจจุบันนี้ ยังมี สภาพลำน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร ทั้งมิติเรื่องของความลึกของแม่น้ำ ทั้งมิติเรื่องของแนวคูคลอง แนวป้องกันตลิ่งทั้งหลาย เพราะวันนี้ เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝน จังหวัดเชียงรายต้องมีความพร้อม วันนี้ก็เลยชวนทุกภาคส่วนมาร่วมตรวจ แล้วก็มีประเด็นหลายประเด็นที่เราจะต้อง ร่วมมือกันนะครับ ทั้งเรื่องของ ต้นไม้ที่ยังอยู่ในกลางลำน้ำก็ได้มีการหารือกันว่าจะขอให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้สนับสนุนเครื่องจักรกลเข้ามาดำเนินการนะเรื่องของแผนการขุดลอก ลำน้ำกกนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับงบประมาณในส่วนของ หน่วยทหารพัฒนากับกรมชลประทานนะก็ มีแผนที่จะขุดลอกให้แล้วเสร็จก่อนที่ฤดูฝนใหม่จะมา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการรองรับ แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ